Welcome to AK Car Reviews และวันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวฉบับเต็มของ ดอดจ์ D200 รถกระบะในตำนานที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งความทนทานและดีไซน์แบบอเมริกันคลาสสิกรีวิวนี้จะครอบคลุมสเปค ฟีเจอร์สมรรถนะประสบการณ์การขับขี่ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารรูปลักษณ์ภายนอก และความคุ้มค่าโดยรวมของ ดอดจ์ D200 รถรุ่นนี้ได้รับการยกย่องมาอย่างยาวนานในเรื่องโครงสร้างที่ทนทานและรูปลักษณ์ที่ทรงพลัง และจนถึงปัจจุบันก็ยังคงดึงดูดนักสะสม และคนรักรถคลาสสิกที่ชื่นชอบความน่าเชื่อถือของรถกระบะสไตล์วินเทจ ดีไซน์ภายนอกของ ดอดจ์ D200 มีความแข็งแรงและชัดเจนสะท้อนยุคสมัยของการผลิตอย่างสมบูรณ์แบบตัวถังเหลี่ยมกระจังหน้าขนาดใหญ่กันชนเหล็กหนา และบุคลิกบนถนนที่ดุดันแสดงให้เห็นว่ารถถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนัก แต่ยังคงความสวยงามในแบบคลาสสิกเจ้าของรถหลายคนยังคงชื่นชอบเส้นสายตัวถัง ที่เรียบง่าย ตัวถัง โลหะแข็งแรง และสัดส่วนที่ลงตัวซึ่งทำให้ D200 กลายเป็นไอคอนของรถกระบะดอดจ์คลาสสิกกระบะท้ายกว้าง และทนทานมาอย่างยิ่งสำหรับการบรรทุกเครื่องมืออุปกรณ์ หรือสัมภาระหนัก ภายในห้องโดยสาร ดอดจ์ D200 ถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่าย และใช้งานจริงเป็นหลักแผงหน้าปัดออกแบบตรงไปตรงมามาพร้อมมาตรวัด และปุ่มควบคุมที่จำเป็นสำหรับผู้ขับเบาะนั่งมีความทนทาน และให้ความสบายตามสไตล์รถกระบะยุคเก่าการออกแบบเน้นไปที่การใช้งานมากกว่าความหรูหรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ซื้อรถกระบะในสมัยนั้นต้องการปัจจุบันผู้ที่บูรณะรถหลาย รายได้เพิ่มวัสดุภายในคุณภาพสูงติดตั้งระบบเสียงสมัยใหม่ และเครื่องปรับอากาศเพื่อยกระดับความสะดวกสบาย โดยยังคงรักษาสไตล์ดั้งเดิม สมรรถนะคือจุดแข็งที่แท้จริงของ ดอดจ์ D200 รถรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและระบบกลไกที่ทนทานมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง และ V8 ที่ให้แรงบิดสูงสำหรับการลากจูง และบรรทุกหนักระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ ในบางรุ่นการขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐาน และยังมีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อสำหรับการใช้งานออฟโรดหรือเส้นทาง สมบุกสมบันเพิ่มความหลากหลายให้ผู้ใช้เลือกตามความต้องการ การขับขี่ ดอดจ์ D200 ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถกระบะสมัยใหม่ มอบประสบการณ์ที่ดิบแข็งแกร่งและเชื่อมต่อกับถนนอย่างแท้จริงระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักบรรทุกหนักได้ดีพวงมาลัย ให้ความรู้สึกแบบรถยุคเก่าแม้ว่า จะไม่มีฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย หรือความสะดวกสบายขั้นสูงเหมือนรถรุ่นใหม่ แต่ D200 ก็มอบประสบการณ์การขับขี่ที่แท้จริงและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งยังคงดึงดูดใจคนรักรถคลาสสิกจนถึงทุกวันนี้ ในด้านสเปคและฟีเจอร์ D200 ออกแบบมาให้เป็นรถทำงานที่แท้จริงด้วยความสามารถในการบรรทุกสูงกำลังลากจูงที่ยอดเยี่ยมโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงและระบบขับเคลื่อนที่เชื่อถือได้แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี แต่รถที่ได้รับการบูรณะแล้ว ก็ยังคงมีคุณค่าและได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมจุดเด่นคือความทนทานของเครื่องยนต์ดีไซน์ที่ไร้กาลเวลา และอะไหล่ที่ยังหาได้ง่าย ในปัจจุบัน Dodge D200 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงและดีไซน์คลาสสิกมันถูกชื่นชมจากนักสะสม รถวินเทจถูกนำไปโชว์ในงานรถยนต์ และบ่อยครั้งถูกบูรณะเพื่อเป็นการรำลึกถึงยุครุ่งเรืองของรถกระบะอเมริกัน ไม่ว่าคุณจะมองมันเป็นของสะสมรถใช้งาน หรือแค่เป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำของวิศวกรรม Dodge D200 ก็ครองตำแหน่งสำคัญในประวัติศาสตร์รถคลาสสิก หากคุณชอบรีวิวเชิงลึกของ Dodge D200 และอยากชมรีวิวรถกระบะคลาสสิกหรือรถยนต์รุ่นใหม่ เพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมรีวิวสเปค และข่าวสารยานยนต์ล่าสุด ช่องนี้คือ AK Car Reviews แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่เชื่อถือได้และละเอียดที่สุดเข้าร่วมคอมมูนิตี้คนรักรถของเราแสดงความเห็นใต้คลิปกดถูกใจและกดแชร์เพื่อสนับสนุนพวกเรา และอย่าลืมกดติดตาม AK Car Reviews เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถที่น่าสนใจทั้งรุ่นใหม่และคลาสสิก